ครับผมแบงค์ส่งเสริมนะครับ วันนี้นะครับ เอาตัวชอเลนเวอร์กับตัวกองหลังนะครับ มาส่งพี่โดนเขานะครับ ที่เขากำลังฉีดทั้งที่พี่โดนนะครับเพิ่งเอาไปเมื่อวานนะครับ อย่างละหนึ่งลังหมดแล้วนะครับ วันนี้ต้องเอามาส่งให้พี่โดนเพิ่มเติมนะครับ ผม ตัวคุมเลนตัวคุณภาพตัวพรีเมียมนะครับ ต้องชอเลนเวอร์และกองหลังครับ สวัสดีครับผมแบงค์ส่งเสริมนะครับของบริษัทไบโอนะครับ วันนี้นะครับเรามาติดตามตัวกองหลังนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรที่เขาใช้เป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งครั้งแรกเสียงได้เสียงตอบรับดีมากเลยนะครับ นี่เป็นแปลงที่จะฉีดกองหลังนะครับ เราไปสัมภาษณ์เกษตรกรได้เลยนะครับ ผม สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้ะ
แม่ชื่ออะไรครับ
แม่ท้องเพิ่มสารสวัสดิ์จ้ะ
แม่ทองเพิ่มสารสวัสดิ์นะครับ อยู่บ้านไหนครับผม
บ้านดอนสันติค่ะ
บ้านดอนสันตินะครับ อันนี้แม่เพิ่งทำข้าวครับข้าวทั้งหมดกี่ไร่ครับ
จ้ะ อันนี้อันอยู่นี่สิบหกไร่จ้ะ
สิบหกไร่เนาะแม่ได้ใส่ตัวคุ้มเลนมาครับ
คุ้มจ้ะ
อ๋อ เป็นตัวกองหลังเนาะ
จ้ะ
ผลจากการใส่เนี่ยเป็นยังไงนะครับความเอ่อพึงความพึงพอใจของแม่ครับเป็นไงบ้างครับ
กะกะหัวเตามาใส่ปีของหันละจ้ะกะกะดีอยู่
อ๋อเขาก็ใส่ ดีอยู่เลย
ได้ผลเลยก็อยู่ก็เลยว่าปีนี้เอาเฮ็ดอีก
อ๋อ ปีนี้ก็เลยมาทำอีกนะครับ
จ้ะ
เป็น
จ้ะ
รอบสองที่ใช้กองหลังนะครับ
จ้ะ จ้ะแต่ว่ามันโอคือยังคือค่ายอยู่บ่บ่ส่งแพง
คน อืม ครับผมโอเค
บ่ส่งแพงทอทอหมูหมูนี่สี่ร้อยอันนี้บ่ถึงจ้ะ
อืม ครับผม
ก็เลยเอามาใส่ก็ว่ามันได้ผลอยู่ก็เลยว่าปีจ้ะ
ได้ผลดีเลย ครับ แล้วแม่ไปเอายานี่เอามาจากร้านให้จะเล่นเล่นมาครับ
แมนเอาเอาน้ำมูที่โดนนี่ละจ้ะเพิ่นมาก็เอาน้ำเพิ่นเพิ่นแนะนำให้ใส่
อืม อืม ครับผม อืม
ก็เลยใส่ลองมึงตะกี้ก็ใส่ยี่ห้ออื่น
อืม
เพิ่นเลยว่าอันยี่ห้อที่ใส่ประจำน่ะมันเป็นนั่นสี่ร้อยบัดนี้มันเลยหัวประมาณมันถือกว่าเก่า
อืม ครับผม ตัวนี้ทั้งถูก
จ้าก็คือจังคือจัง
ทั้งดีได้ผลดีเลย
คือได้ผลอยู่จังสี่แม่จ้าก็เลยว่าเอาอันเก่านี่ละก็เลยว่าอังสี่
ครับผม อืมโอเคเลย
ก็สิบ่บ่ได้เปลียงงบประมาณแม่แกก็ประหยัดจักหน่อยต้นทุน
ครับผม ลด ลดต้นทุนน้ำ
จ้า
คุณภาพก็ดีน้ำอืมครับ
แม่นก็คือว่าโอ้คือพ่อใส่อยู่จังสี่แม่ก็เลยว่าปีนี้เอาอันเก่านี่ล่ะกัน
ครับผม ครับผม
ได้ผลผลิตดีอยู่ดอก
ได้ครับผม
กองหลัง
ครับ
ทุเทียก็บ่ได้ใส่กองหลังดอกก็เลยปีกายนี่บ่ได้ซื้อยามาก็เลยว่า
อืม
มียามานำบ่แม่นบ่มีอยู่ครับแม่นว่ายาอีหยังกองหลังเพิ่นก็เลยเอาให้ใส่
อืม
ก็เลยลอง
อืมก็เลย
เลยก็คือยังประสบความสำเร็จอยู่คือยังเป็นหูป
รอบนี้ก็เลย ครับผมมัก อืมก็เลยให้รอบสอง
พระ จ้าก็เลยเอารอบสองลองมึง
ครับผม
ปีนี้ก็ปีที่สองเลยนะครับแม่ปีที่สองอ๋อ
จ้าปีที่สอง
ยาดียาคุณภาพครับ
ยาดี
เออเออเพราะว่าคนก็ว่าได้ผลดีหลายคนอยู่เด้เด้
อืม ครับผม
แม่ก็ได้ยินมาอยู่อันจังหนึ่งกับบ่ดีแต่ว่าใส่ของหลังว่ามันไข่อยู่เพิ่นได้ยินเพิ่นว่าได้ยินหลายๆปากแม่
อืม ครับผม อืม
ก็เลยว่าเอาลองมึงกันนะบ่เคยลองดอก
ครับผม
แม่ก็เลยลองปีบางหันแล้วว่าโอ้ คือยังไข่อยู่แม่สิใส่อยู่สองแปลงปีบางหัน
อืมครับ
ก็เลยว่าห้วยคือไข่อยู่จังสิแม่แต่ก็เลยบอกเป็นเอาตอง
ครับผม ครับ
เอาเอาใช่นี่บ่จ้ะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ